พระเจ้า500ชาติ เรื่องที่57พิลาลโกสิยชาดก เทวดากับเศรษฐีขี้เหนียว พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐี ที่มีชื่อเสียงเรื่องการบริจาคทาน ทุกคนในตระกูลนี้ ไม่นิยมการกินการใช้อย่างฟุ่มเฟือย เพราะเห็นว่าเศรษฐีนั้นต้องมีน้ำใจอันประเสริฐ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่น ไม่ควรเอาเปรียบใคร เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลง พระโพธิสัตว์จึงรับตำแหน่งเศรษฐีสืบต่อมา ในสมัยนั้น ได้มีการสร้างโรงทาน และบริจาคมากกว่าสมัยมารดาและบิดา และปฏิบัติเรื่อยมาจนวาระสุดท้ายของชีวิต หลังจากนั้นก็ได้ถึงแก่ชีวิต และไปเกิดเป็นพระอินทร์ มีชื่อว่าท้าวสักกะ หรือสักกะเทวราช อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และบุตรก็ได้สืบต่อการบริจาคทานเรื่อยมา จนกระทั่งตายไปเกิดเป็นจันทเทพบุตร เมื่อบุตรตายหลานก็ดำเนินการต่อไม่ขาด จนกระทั่งตายไป เกิดเป็นสุริยาเทพบุตร จากนั้นก็เป็นรุ่นเหลน ดำเนินการต่อจนชีวิตหาไม่แล้ว เกิดเป็นมาตลีเทพบุตร จากเหลนตายไป โหลนก็รับช่วงต่อ บริจาคทรัพย์นับไม่ถ้วนเหมือนกัน จนกระทั่งเกิดเป็นปัญจสิกขเทพบุตร และได้มีการเลิกการทำบุญบริจาคทานโดยสิ้นเชิง ในผู้ที่สืบเชื้อสายชั้นที่6วันหนึ่ง ท้าวสักกะอยากรู้ว่า สกุลวงศ์ของตนยังทำบุญบริจาคทานอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ จึงรู้ว่าผู้สืบเชื้อสายละมานานแล้ว จึงชวนจันทเทพบุตร สุริยเทพบุตร มาตลีเทพบุตร และปัญจสิกขเทพบุตร ไปที่บ้านของเศรษฐี ผู้มีต้นเชื้อสาย จึงปลอมเป็นพราหมณ์ เศรษฐีนั้นมีนามว่าพิลาละโลสิยะ ท้าวสักกะเข้าไปในบ้านเศรษฐีเป็นคนแรก ที่เหลือก็ทยอยตามเข้าไป กว่าจะเข้าได้ก็ยากแสนเข็ญ เศรษฐีไม่ยอมให้เข้าบ้าน บอกว่าในบ้านไม่มีอะไรกิน เมื่อฟังเหตุผลของเทวดาแล้ว ก็ยอมให้เข้าอย่างไม่เต็มใจ ด้วยความตระหนี่ถี่เหนียวของเศรษฐี ได้ส่งคนให้ตวงข้าวเปลือก ให้พราหมณ์คนละ1 ทนาน ให้ไปหุงกินเอง พวกพราหมณ์พูดว่า พวกเราไม่ต้องการข้าวเปลือก ที่เจ้าให้นี้ ถ้าไม่ต้องการข้าวเปลือก ถ้าอย่างนั้นเอาข้าวสารไปก็แล้วกัน เศรษฐีกล่าว พราหมณ์ตอบกลับพวกเราไม่รับของดิบ จึงสั่งให้คดข้าวที่เลี้ยงวัวของเศรษฐี ให้พราหมณ์ไปตักกินเอง พราหมณ์ทั้งหลาย แกล้งทำเป็นข้าวติดคอตาย คนใช้ของเศรษฐี เห็นพราหมณ์นึกว่าตายจริงๆ จึงรีบไปบอกท่านเศรษฐีว่า พวกพราหมณ์กินข้าวเลี้ยงวัวแล้วตาย จากนั้นก็ได้สั่งให้คนใช้เทข้าวเลี้ยงวัวทิ้ง แล้วเอาข้าวดีๆ ใส่จานไปไว้หน้าพราหมณ์แทน แล้วเรียกคนผ่านไปมาแถวนั้นมาดูว่า พราหมณ์เห็นอาหารดีๆ อร่อยๆ กินอย่างตะกะตะกามไม่ทันระวังจึงติดคอตาย ชาวบ้านมามุงดูกันจนเต็มบ้าน พราหมณ์เหล่านั้นจึงลุกขึ้นมาแล้วพูดว่า พวกท่านทั้งหลาย เศรษฐีพูดโกหก บอกว่าให้อาหารดีๆแก่พวกเรา แต่จริงแล้ว เอาข้าวเลี้ยงวัว แก่ให้พวกเรากินต่างหาก เราจึงแกล้งตาย ก็เลยให้คนใช้คดข้าวโอชารสมาใส่แทน ว่าแล้ว พราหมณ์ก็คายข้าวที่อมไว้ในปาก ออกมาให้ชาวบ้านเห็น ชาวบ้านจึงต่อว่าท่านเศรษฐี เศรษฐีอันธพาล สั่งให้คนเผาโรงทาน ขับไล่คนยากจนไม่มีจะกิน หนำซ้ำ ยังทำให้วงตระกูลของตนพินาศ ขนาดพราหมณ์ผู้ละเอียดอ่อน ท่านยังเอาข้าววัวมาให้กิน เห็นทีตอนท่านไปปรโลก ท่านคงจะเอาสมบัติเรือนชานผูกคอไปด้วยกระมัง จากนั้นท้าวสักกะจึงแสดงตนให้รู้ว่า พราหมณ์ทั้งห้าไม่ใช่ใคร ล้วนเป็นเศรษฐีที่อยู่ในต้นตระกูลนี้มาแล้วทั้งนั้น จึงไล่เลียงว่าเป็นพ่อลูกกันมาอย่างไร ทั้งห้า จึงเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วประณามพิลาละโกศยะเศรษฐีว่า เป็นเศรษฐีที่ไม่มีศีล และไม่ให้ทาน จะไปเกิดในนรก ที่มานี่เพื่อจะอนุเคราะห์ท่านเศรษฐีว่า อย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท จงชักชวนชาวบ้านให้รักษาศีลและให้ทาน แล้วจะเกิดความสวัสดี ต่อชีวิตตลอดกาล พิลาละโกศยเศรษฐีประนมมือและให้ปฏิญาว่า จะไม่ทำลายวงตระกูล จะบำเพ็ญทาน ตั้งแต่นี้ต่อไป ถ้าวันใดยังไม่ได้ให้ทาน จะไม่ทานอาหาร เมื่อทรมานเศรษฐีให้หายตระหนี่แล้ว เทวดาทั้งห้าก็กลับสู่สวรรค์ไปวิมานตน จากนั้นมาพิลาละโกศยเศรษฐีก็ได้ให้ทานรักษาศีลมาโดยตลอด จนกระทั่งเสียชีวิต แล้วไปเสวยผลแห่งการทำดีของตน ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต่อไป ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำลายวงตระกูลของตน จงทำดีชีวิตจะมีสุข พุทธศาสนสุภาษิต ประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นคนควรให้ทานบ้าง จะน้อยหรือมากก็ตาม